กระโดดกระโดดกระโดด
ทำไมมันมีเครื่องบินมาขวางรันเวย์วะ
ไหนไม่เห็นมี
อืม แปลกใจ
ไหน ทำไมโอ้เครื่องบินฉันจอดอยู่ไง
จอดไปกลางรันเวย์เหรอ
จอดกลางแท็กซี่ขึ้นเครื่องไม่ได้
อุ้ยที่อยู่ความสูงหนึ่งร้อย ไม่ดีเลย เอ้ยยายยาย ยายยาย
เพิ่มคันเร่งสิลูกพี่
มันมีเครื่องบินบินมาขวางรันเวย์
ใครบินไม่เห็นมีใครบิน
เนี่ย
ซีบูเหรอ
ใช่ซีบูมาขวางฉัน
ซีบูหกหกสามมาได้ลงกันละ ฉันมาแล้วฉันขอขึ้นเครื่องด้วย เห็นฉันยังฉันอยู่ตรงเส้นทัชดาวเลย ว้าวโคตรเท่ ไปเลย ว้าว โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยกระโดดหลบก่อน โดดหลบก่อนอะไรกันครับเนี่ย ไปด้วยจ้าไปด้วยจ้าขอไปด้วยจ้า ขอไปด้วยขอไปด้วย ขอไปด้วยขอไปด้วย
มันชักดาวแล้ว ไม่ได้ชักดาว
ขอไปด้วย
จะเป็นแบบได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหม ใช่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  ลงแล้ว ไปผู้โดยสาร
ออกก่อน